สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบผมจริงกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องยิงธนูไฟกันเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็เอาตัวอย่างมาจากพี่ TAEEXZENFIRE นะครับ ช่อง Minecraft ที่ดังมาก ดัง โอเค นี่มาทดสอบกันว่าได้หรือเปล่า ผมยังไม่ทดสอบเลยมาดูกัน โอเค โอเค ได้ผล โอเค เราจะมาสอนทำกันนะครับ แล้วเราจะมาสอนทำกันเลย ปิดก่อน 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 ปึ๊บ อันดับแรกครับ เราต้องเอาบล็อก บล็อกอะไรก็ได้ครับ บล็อกอะไรก็ได้ มามาทำตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ อันดับแรกทำบล็อกนี้ครับ วางบล็อกนี้ครับ ปึ๊บ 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 อืม ปึ๊บ แล้ววางนี้ครับ นี่เดี๋ยวเปิดปึ๊บ นี่ เอา นี่ แล้วก็เอานี่ ปึ๊บ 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 แล้วก็เอา dropper dropper อยู่ไหน dropper อยู่นี่ อ๋อ ต้องวางอีกอัน ต้องวางอีกอัน ขออภัยด้วย ขออภัยด้วย บางครั้งก็ลืมนะครับ บางครั้งก็ลืม โอเค ถ้าเสียงแหกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ปึ๊บ เอา ปึ๊บ นี่ก็เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์นะครับ โอเค แล้วก็วางนี่ ปึ๊บ อ้าว แป๊บหนึ่ง ต้องทำตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอา hopper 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 อยู่ไหน hopper อยู่ไหน hopper มาวางอย่างนี้ นี่สองข้างเลย นี่วางสองข้างเสร็จปึ๊บ ใช้สวิตช์วางอย่างนี้ก่อน วางอย่างนี้ นี่เขียนว่า off แปลว่าปิด นะครับ off แปลว่าปิด โอเค แล้วก็ on on เปิด โอเค on แล้วก็ทำไงต่อหนึ่ง นี่เอาหินวาง อย่างนี้ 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 เอ้ย อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอากล่อง เอากล่องวางไว้ไหนดี ให้ไม่ใช่เอากล่องวางไว้ไหน เอากล่อง เอากล่องนี่ทำอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อใช่ลืมวางอันนี้ เอา ลืมวางอันนี้ลืมวางอันนี้ อุ้ย โอ้ย นี่ลืมวางอันนี้ โอเค แล้วก็ โอ้ย วางกล่องอีกอันหนึ่ง แล้วก็วางกล่องอีก ทำไงต่อวะ อ๋ออ๋ออ๋อ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็เอาธนูมาใส่ ใช่วะ ใช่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  ลืมลืมลืม ธนูใส่กล่องไปก็ได้ ปึ๊บ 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 ธนูใส่กล่อง โอเค ถ้ามันใส่เต็มแล้วผมเอามาให้ดู เดี๋ยวผม ตัดขอตัดก่อนนะครับ โอเค โอเค มากันอีก แล้วก็เรา นี้เสร็จแล้ว เราใส่ธนูเรียบร้อย ใส่ลาวาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาทดสอบแป๊บนึง นี่วางนี่ก่อน ตบ ปิด ปิดพวกนี้ก่อนได้นะครับ นี่ ปิดปุ๊บ ปิดอย่างนี้ก่อน ลองดูปิดได้เปล่า โอเค โอเค ยิงได้อย่างเงี้ย เออ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเปิดนี้ไว้ด้วย ไม่งั้นมันไม่ออก มา มาทดสอบกัน มาทดสอบกันเลยนะจ๊ะ นี่ตกแต่ง ถ้าใครอยากดูคลิปดีๆก็ไปดูของพี่เต้ TAEEXZENFIRE ได้นะครับ โอเค นี่รถนี่ นี่มีลาวา โอเค ลองยิง อุ้ย นี่ลองยิง มันก็เป็นธนูไฟนะครับ แต่นี่มันลงน้ำ เนี่ยมันก็เป็นธนูไฟ พอลองปิดปุ๊บ นี่เป็นธนูธรรมดา อ้าว เอากดผิดกดผิด แล้วก็ฝั่งนี้ เออ นี่แล้วก็เป็นธนูธรรมดา โอเค ธนูธรรมดา ให้ไฟก็กดปุ๊บ นี่มีธนูไฟ โอเค นี่ตบตกแต่ง ตกแต่งให้มันสวยงามเลยก็ได้ ไปก่อนไปก่อน ถ้าใครอยากทำก็ลองมาทำได้นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า
โอเค ไฟไหม้ไม่นิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค ถ้าชอบใจก็กดไลค์ครับ
เป็นขนาดเป็นฝ่ายรุก
ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปก็มากด subscribe หรือว่ากดติดตามได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย